สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเดิม ตอนนี้ก็ บ่าวลีก็ได้ขึ้นมาอีกเช่นหนึงเนาะอ่าอยู่ที่บ้านกิวโลมพี่น้อง ก็คือเขาจะมาหา อ่าครอบครัวของอ้ายที่ว่ามีลูก สี่คนเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเมียน บ่เลี้ยงลูกช่วยเพิ่นหั่นนะ อ่าสมมุตินี้เพิ่นก็เลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะความจริงความจริงเขามามื้อนี้เป็นเทื่อที่สามนะพี่น้องเนาะ เขาได้โทรมานัดอะไรว่ามันโทรมานัดเทื่อแล้วเขามา เขาเอาเบอร์เขาอัน ให้ผู้เฒ่าเฮือน อ่าข้างๆอ่ะเนาะอ่าให้เพิ่นโทรหาเขากับเพิ่นโทรมาตั้งแต่เมื่อวานก่อนแต่ว่าเมื่อวานก่อนนั่นฝนตกเข้ามาบ่ได้เขาเลื่อนมาเป็นมื้อนี้เนาะอ่าบอกดีแต่ว่ามีเบอร์โทรอ่าผู้เฒ่าเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นอยู่เฮือนหมอกันเนาะ เพิ่นฮู้นะว่า จะมาตอนใดตอนใดเนาะ ย่างขึ้นดอยพี่น้องเมื่อย คลิปนี้เขาก็มากับบ่าวอ้วนแล้วก็ แม่น้องอาทิตย์แล้วก็ มี เอื้อยเจียมเนาะเมียของบ่าวอ้วนเนาะ อ่าตอนนี้ก็พากันโขนเครื่องขึ้นมาเนาะ เขานัดพ่อเฒ่านี่ในเฮือนเพิ่นเดี๋ยวบาลีจะให้เบิ้งกองหลังเนาะพี่น้องอ่าเนาะพี่น้องตอนนี้เขาก็ได้ยืนอยู่หน้าเฮือนเพิ่นเนาะ นี่เฮือนผู้เฒ่าที่ว่าเขาเอาเบอร์โทรไปให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็โทรหาเขาเนาะพี่น้องนี่เฮือนเพิ่นอู้ หลังคาตัวนั้นล้มลงเนาะพี่น้องเนาะ นะ ในผ้าโฮมพี่น้อง ผ้าโฮมเพิ่นเอามาตากนะ เบิ่งเนาะมันเก่ามันใหม่สำหรับพี่น้องว้าวแต่ หนักหน่วงเนาะ เฮือนเพิ่น เฮาเข้าไปเลยนะ อายเข้าไปได้
สวัสดี
อ๋อโดยโดยโดย สบายดีสบายดีอ้ายเฮ็ดจังได๋นี่น่ะ
เออเจอกันนี่อู้ตามเช้านะ
โอ้เขาจะ
ฮะอันเฮ็ดจังได๋เนี่ยพ่อเอออ้าย เฮ็ดจังนี่น่ะ
เขาเนี่ย
โดยเฮ็ดหยังเท้าเข้า
เขาให้กิน
นั่งนั่งเขา
หนึ่งหนึ่งเข่าที่
เออนั่งเขา
เออ เอาหนึ่งเข่าเดี๋ยวนี้
เออนั่งเขาเดี๋ยวนี้เลยมัน
เอาคือบ่เอาผ้าคือมื้อนั้นก็อ้ายผ้าปูแล้วก็วีน่ะ
อืม
บ่มีอะ
บ่มีเลย
อันนั้นเด้มื้อนั้นเห็นวีไปทางใดเนาะ
มีมีเดี๋ยวมันเอื้อยนะเดี๋ยวมัน กัน เรามัน ทิมมันเลยนะ
โอ้เพิ่นกำลังเท้าเข่าเนาะ อืมแม่ลูกเพิ่นสี่คนครบเนาะ
อืม
สบายดีไหมนะ
เออ
สบายดี
เออสบายดีไหมหน่อยไหมเออนั่งสบายดีไหม เออเพิ่นเริ่มคุ้นเคยกับเขาแล้วน้อยสบายดีไหม
เออ
ผมอ่ะ
ว่าสบายดีไหม โอ้พวกนี้อ้วนนะพวกนี้เนาะ อ้วนเนาะ เอออันนี้เฮ็ดหยังกินได้เนี่ย
อัน
ตรง
เนา
อ๋อต้มหนอ อื
ก็เหนียวเนี่ยก็เหนียว
มามาหาอ้ายตลอดบ่เห็นสองเทื่อแล้ว
เออเอาผมไปอยู่เลยนะ
ไปยังก็อ้ายมักไปยัง
ไปส่งเขาดูได้ลูก
ไปให้เวียเอาเขามาให้ลูกกิน
โอ้เนาะ โดยโดย
ก็เหนียวยังได้แล้ว
เดี๋ยวนี้มันสิกินข้าวสวยเนาะ
เออ
ก็เหนียวยังได้แล้ว
เสาได้เนื้อเดียวอันนี้มา
โดยโดยเนี่ยพอดีเขาเอาข้าวมาน่ะอยู่รูมพุ่นอยู่รถอยู่รูมพุ่น
นะ
อ้ายอ้ายลงไปแบกเอาไหม
เออเออให้เจ๊เจ้าแต่ก็ก็ก็มัวคือถุงนะ
อืมลงไปแบกเอา
อยู่รถนั่นน่ะ
โดยอยู่รูมมันน่ะอันเพราะว่าก็มีอันโอ้ยคอยเนี่ย
มันจะเจียมามันจะ
ก็ว่ามีมีอันนะมีอ้ายมีเอื้อยเออมีเมียของน้องได้อยู่รูมมัน
เออเนาะ
เพิ่นก็จะคนขึ้นมาช่วย ไปเอาไปแบกเข้ามาเนอะ
เออ
อ่าเนี่ยกินข้าวละลายแล้วอันนี้โอ้มียำยำ
เออ
แซ่บอ่ะ <laughs> นี่น้องเพิ่นกินเออเพิ่นกินข้าวกับยำยำตีนั่งกินข้าวกับยำยำเนาะ
กินข้าวยังยังยัง
โดยโดยโดย มาเฮารอถ่ายระหว่างที่เฮาอ่ารอถ่ายอ้ายเพิ่นแบกเครื่องมาเบิ่ง
ลูกอันนี้ไปบอกเมียเมียเรามันเออ
มาละ
เออมาเดี๋ยวมันอยู่เฮือนนะนะ
โอ้เจ้านี่สภาพทางในเฮือนเนาะโอ้อันนี้ก็คือบนนอนนั่นเอาเอาพยางมามาปกไว้เนาะพี่น้องเนาะพยางมาปกไว้แบบนี้มันนี่บนแต่งกินกำลังต้มเนาะพี่น้องนะนางเพิ่นต้ม
นางไม่ลูก
โดยโดยนี่สภาพทางในเรือนเนาะเป็นเป็นพื้นดินเนาะพี่น้องเนาะหลังคานี่ก็บ่ทวานะพี่น้องเนาะฝนตกมาก็คืออยู่บ่ได้อันไม้อันนี้ก็ในไม้นี่มันหักเนาะพี่น้องอันนี้นะนี่โอ้หยานตกใส่หัวเนาะพี่น้องหลังคาบ่มีแล้วพี่น้องหนักหน่วงเนาะหนักเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
มือนั้นเลยมันฝนก็มันฝนตกเลยมันลงไปใหญ่ๆมันหักนะ
โอ้แม่นเนาะมื้อมื้อนั้นลูกมายังยังบ่เห็นหักแท้เนาะมื้อนี้มาหัก
เออเออ เมื่อลูกมายังดีอยู่แต่ว่ามันไกลอันนั้นมันมันฝนตกอะได้แต่ส่งมือส่งขึ้นเนาะ
อืม อ๋อ
แล้วมันลงบักใหญ่ๆ
เนาะ
ลงไปใหญ่ๆเลยมันหักแล้ว
แม่นแล้วมื้อนั้นอีพ่อบอกลูกมาน่ะ
เออ
ลูกว่ามาบ่ได้ฝน
ทั้งพี่แต่มันฝนตกเงียบบ่ใหญ่ซะ
แม่ลูกมาบ่ได้ลูกว่าโอ้หนทาง
ลูกมาบ่ได้แหละทั้งเออลูกสาวว่ามันโอ้ยพอกันมันเอ่อบ้านไอ้ฝนตกน่ะเออหน่วยเดียวบึกเดียวป้าปักใหญ่ซะได้แต่มือส่งมือส่งคืนนะ
อ๋อเออ
ยังบ่เศร้าเด้อ
เนาะอันนี้เอาเฝ้ามาเฝ้ากลับยานฝนตก
เออเทโอก็ฝนตกที่รถมาบ่ได้ดู
แม่นนะแม่นนะนี่ลูกเพิ่นก็นั่งแบบนี้อยู่แบบนี้เนาะพี่น้องนี่นางเพิ่นกินข้าวกันคือสิหิวข้าวเบิ่ง ลืมท้ายตะกี้ลืมท้ายอ้ายเพิ่นแบกเข้ามาหนึ่งกระสอบเนาะ
เออมาเฮือนเลย
แล้วก็บ้าอ้วนก็เนาะแบกมานั้นวางลงเมื่อยเนาะ
เด็กเขาขึ้นดอยซะเนาะ
แบกขึ้นดอยเนาะอ่า โอเค
เออสบายดี
อืม
สบายดีเนาะ
จ้า เมื่อละยังดิ
ลูกหลายเนาะ
ยังมีที่มาเปล่าที่ยังเปล่าที่ไป ยังเครื่องนี่เปล่าลงอายุรถ
ไอ้ชั่วว่าของนั่นน่ะ
เครื่องอันนี้เป่านะ
นั่นแหละไปอะนะเมียน้องฮักที่บอกแหละเพิ่น
เดี๋ยวหมูหมูเย็บเปิ้ลให้นะ
พี่เนาะ
นี่ เนาะเอ่ยเจียมาเป็นมือกลองให้กับบ้าอ้วนนี่เนาะ
หายใจวับๆได้พี่เนาะ
อ่าเนาะตอนนี้ก็เฮาก็ได้เอาเครื่องเอาหยังขึ้นมาเป็นเทียบห้อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วเฮาจึงจะจกเอามาตับหลังให้อ้ายเพิ่นไปแบก เมื่อยอ้ายอะ ไปแบก บ้าอ้วนช่วยเป่าหนึงเนาะ อ่าอ้ายแบกเป่าหนึงแล้วก็อันนี้เป็น จะแบกมาเนาะแล้วก็มีเมียของบาลีแบกมาเนาะแม่น้องอาทิตย์แบกมาอันหนึงเนาะ แม่พอดีมื้อนี้เฮามาเจออ่าเมียเพิ่นเนาะ
มื้อนี้แหละเขาเจ้าเขาเจ้าจิมมาแล้ว
เอ้ย
สบายดีเพิ่นนะ
สบายดี
ไป
ว่าสบายดี
ไปบอกเมียมา
เออ
ทางบอลีเพิ่นได้เครื่องมามอบไว้เนาะนี่
ก็
สบายดีหน่อย
ครอบครัวของทางอ้ายเพิ่นเนาะ
เพิ่นสบายดี
สบายดี
อ่า ก็คือแนวนี้เนาะพี่น้องอัน
สี่คนเนาะ
อ่ามื้อนี้อันเฮาได้นัดกับพ่อเฒ่าเพิ่นเนาะให้พ่อเฒ่าเพิ่นโทรหามามื้อนี้เฮาจะมาแล้วก็พ่อเฒ่าอันไปซอกเอาเมียเพิ่นมาเนาะ ก็
เจ๊หัวเจ๊
เอาเพิ่นไปนะ
บ่สบาย
บ่สบายโอ้
เอาว่าเรื่องเมียนี่
ไม่ได้
เมียเรานี่เลยมันบ่
สุดที่แล้วเฮามาอันคลิปเฮาบ่มีเสียง เนาะให้อ้ายแนะนำชื่อเทื่อนึงได้ อ้ายชื่อหยังก็
ยับมากูมากูบ่ยับมา
เว้าดังๆเว้าดังๆพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่า มิดหน่อยหนึ่ง
ชื่อหยัง
อัน
จัวซื่อ
จัวซื่อ
ชื่อหยังก็
จัวซื่อ
จัวชื่อเอออายุจักปีก็อ้าย
แต่มัน หัว สามสิบเลยที่
สามสิบ น่าจะสามสิบปลายหน่อยนึงเนาะตามเบิ่ง
ก็ประมาณสามสิบห้านี่
สามสิบห้าแล้วอันนะอ้ายเอามือลงก็ได้บ่เป็นหยัง อาชีพเฮานี่เฮ็ดหยังก็อ้าย
อาชีพกูมันให้ให้ให้ส่วนซื่อแหละแต่ว่า
เฮ็ดให้เฮ็ดสวน
แต่มันเดือนนี้กูบ่ให้แล้วมันกูให้บ่ได้เลยมันกูนั่น เศร้าอยู่
เฮาอยู่
เออ
อันมื้อนี้เอื้อยมาเนาะ
เออ
จักมือแล้วที่ว่าลาบ่มาน่ะ
โอ้มัน
ติดโตโตโตอีกโต
ง่ายน้องไอ้มันในห้องเดือนนี้นี่กูมาที่ช่องเถื่อ
มาสองเทื่อ เอื้อยเอื้อยอันน้องขออนุญาตถามชื่อหยังก็เอื้อย ลาวเว้าภาษาลาวได้บ่
ให้ภาษาโมงก็ได้
เพิ่นเว้าภาษาลาวบ่ได้เนาะชื่อหยังก็เพิ่นชื่อ
นางชง
นางชง
อืม
อ๋ออายุจักปีก็
มัน
Tao cần là phố luôn.
มันมันอย่าหัว
Thế nên cầu chi thì đấy có phải
Bé
อืม
lũ bé tu
sẽ cú một cái châu thiếu.
อืม
trâu, lũ bé tu trâu
สามสิบหก
สามสิบหกอ่ะ
อืม
อ๋อเพิ่นหาก็มามื้อนี้อ่ะ
เออ
พ่อเฒ่า
Có lũ khuôn, <laughs> có
พ่อเฒ่าบอกไว้เช้าติ
เอ
lũ
อ๋
อมา
khuôn.
อแน่น
มานี่
เดี๋ยวนี้นี่อ้ายเลี้ยงลูกสี่คนลูกลูกน้อยเนาะ
ครับ
อืมผู้ใดลูกกกก็
ลูกก็
ผู้นี้
นี่
ผู้นี้เนาะ
อ่า
อืมชื่อหยังก็
นันน้อง
ฮะ
นันน้อง
นางนุ่ง ชื่อหยังก็เอออันอายุจักปีก็
นัน
Con phay กับเอฟเฟกต์
อายุมัน
Ừ, có chỗ po.
เจ็ดแปดมัน เจ็ด เจ็ดปีที่
แปดปี
อืม
Ừ, chỉ một cổ cổ sung quá.
แล้วผู้ต่อมาเป็นผู้นี้
อืมคุณนี่
ผู้นี้ชื่อหยังก็
น่าเซ็ง
นางเซ็ง จักปีก่อนนะ
อืม
Nông gì xong
นี่มันหก ปี
chua xong
หกปี อ๋อแล้วผู้ต่อมาเป็นผู้นี้
sinh chế ở xa xong
เออ
ผู้หญิงเนาะชื่อหยังก็ผู้นี้
นันเบา
นางเบา
อืม
อายุจักปีก็
อืม คงเดี๋ยวรอ
มานี่ไทยกับไทยสวัสดีใจดีใจขอบใจ
ห้าปี
ห้าปี
ก็แล้วเท่าแล้วกับไทยเนี่ย
อืมห้าปี
các
ก็จะนอไทยอีก
คุณนี่มัน
mặt kia
สี่ปี
chống đầu ấy số
ผู้นี้สี่ปีผู้นี้ชื่อหยังก็
อืม อืมเออส่ง
tu lấy thì ở chúng
ส่ง
อืม
đâu đó thì chúng đâu
อ๋อผู้นี้อ้วนๆเนาะ
อืม
น่าฮักดีเนาะ <laughs> กะ โอ้โถเฮือนเนาะฝนตกมานี่อยู่บ่ได้เนาะ
có có không có có lấy xe mà lấy thế à
โอ้จะไม่ได้ มือวานนี่มันลงมาเลยเนี่ย
เมื่อวานนี่เนาะ
เออมือวานนี่
มันฮักหักก็ฮักเนาะนี่เนาะ
เออหัก
อื
ลงมา
ม
แล้วไม่ได้แปลงเรื่องมัน
เนาะ แต่ละมือมักเฮามาบ่เห็นอ้ายนี่อ้ายมักไปทางใดก็
มันน่ะมือไอ้ น้องใส่มานี่ มัน อยู่อัน ไอ้อันอยู่ลงหันกู เป็นลงเมาอะปนลุกหันนะ
หึ
ไอ้อยู่ลงหันกูเป็นลงมกงเขาเขาลุกเนี่ยเขากูไป
เอาลงหมกกง
อยู่นั้นไอ้หันนะเขาในเขาสิมาเนี่ยไอ้นี่สิว่าโอ้
อ๋อ อ๋อ
น้องใส่กูมาแล้วบ่เห็นจะกลับไปแล้วเขากูอยู่นั่นคือไอ้นี่ทำมาเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ เจ้าเจ้าเจ้า
บ่ฮู้เด้อ
ก็คือการลงหมอกงนี่เป็นฮีตของประเพณีของชนเผ่าม้งเฮาเนาะเวลาเจ็บเวลาเป็นเนาะ
อืม อืม
ต้องได้เฮ็ดผีลักษณะว่าเฮ็ดผีน่ะเนาะพี่น้องเนาะเขาเขาเจ้าเอิ้นว่าลงหมอกงเนาะ
อืม อืม อืม
อันนี้บาวลี่ขอแนะนำอย่างอ่ามีหลายๆคนบ่เข้าใจนะ
อืมนั่นแหละ
ก็เนาะมื้อนี้เฮามาเห็นทั้งเอื้อยทั้งอ้ายเนาะ เอื้อยมักไปทางใดเอื้อยน่ะ
Chỉ bao nè, tôi tôi
เพิ่น บ่ฮู้ภาษาลาว
กูไปอัน
chỉ bà hai tôi chỉ bao lùm rồi.
กูไปให้เวียนอยู่บ้านนี้แต่วันไปให้ช่วยเขาให้ให้ให้ส่วนเลย ไป
อ๋อ
นอนอยู่ให้เขามันให้ให้ให้ส่วน เศร้าเขากิน
อ๋
Bảo lù đi
สี่
กานั่นนี่อ้ายมื้อนี้น่ะเฮาถือโอกาสเฮามามามาสองเทื่อแล้วแต่ว่ามักบ่เห็นเนาะ
để lại đâu.
อืม
มื้อนี้เฮาก็เลยมา มาตืม นะเอา
อืม
เอาขนมให้เด็กน้อยกินก่อนเนาะนะ
Ủa,
บางทีเด็กน้อยเพิ่นอยากขนมตะกี้เฮามาเห็นเด็กน้อยกินข้าวละล่ะกินข้าวกับอัน อันใดอ่ายำๆอ่ะนะแล้วมันจะมีผงเนาะผงอยู่ในแจวมันน่ะเอาข้าวเหนียวจ้ำกินเนาะน้องเนาะเฮาเห็นตะกี้เนาะ
Chú
เฮ้ยให้พูดน้อยๆก่อน
บอกคนบอกคนหน่อยมานั่งอยู่ต้นหน้าแม่ไหม บอกผู้นั้นมานั่งอยู่ต้นหน้าแม่
Ừ, nó nhỏ nó
เออนางมานางพี่มานะ
ไหมเออ
nhỏ nó này.
อืม
อืม
เอานะ
ยืนถึงนก
ขอบใจมันเป็นบ่
ว่าขอบใจ
เข้าใจ
ว่าขอบใจอ่ะ
เข้าใจเออ
ขอบใจอ่ะ
Ừ.
เข้าใจอืม
ว่าบ่นะขอบใจ
Nó mẹ là nó tôi nó có nồng đâu đến nó
เพิ่นเป็นชน เผ่า ม้งเนาะพี่น้องเนาะถ้า
cái ba chữ của gì nó đuổi
อืม
ta
เรื่องภาษาลาวนี่
nó đâu
ซ้ำนี่นี่หากล้าเว้าได้ว่า <laughs> ยังบ่ฮู้เลยซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่ก็ยังเว้าบ่ได้เนาะ
อืม
อ่าถ้าว่าบ่ได้เข้าโรงเรียนฮอด
อืม
ระดับป สี่ ป ห้านี่ มีคนเรียนได้ก็ถือว่า เว้าได้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เอานะขอบใจเด้อ
Ừ, nó nó
ว่าขอบใจเออ
ขอบใจ
ừ, xem đây
เออเอา
ừ, tôi cần đâu tôi bao
เข้าใจ
อืม
ขอบใจนะเพิ่นเพิ่นเพิ่นสอนเฮาเนาะเฮาเฮาบอกเนาะเว้าได้อยู่เนาะ
อืม ส่งผู้นี้ส่งผู้อันใหญ่นี่กู เฮียนแล้วสิอยู่โรงเรียนนี่
โอ้เขาเขาปยังแล้วก็ผู้นั้นน่ะ
กูอยาก มันน่ะกูเขาปสาม
ปสามผู้นี้เด้
มีป ปสอง
ปสองเอานะ ว่าขอบใจ
ừ
เข้าใจอืม
ขอบใจ อืม
我哩老还背背呢背伊，
ผู้ผู้นี้ปยังกับผู้นี้น่ะ
บ่ได้เฮียนเธอ
บ่ได้เรียนเนาะมีแต่ผู้นี้กับผู้นี้
อืมส่งผู้น้อยนี่บ่ได้เฮียนเธอ
我那背伊都讲毛
อ๋อ
อืม
เอาเลยนางเอา ว่าขอบใจเด้อ
เข้าใจ
เออเอา แล้วก็จะมีเด็กน้อยมาอยู่นี่เนาะเฮาก็จะยายให้เพิ่นได้กินน้ำกันเนาะ
อืม อันนี้กู
ผู้เฒ่าเอาผู้เฒ่า
มันลูกอันนี้กูกูมันนั่น
อ่า อ่ะ
กูมันน้อง
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อเออ
กูมันลูกน้องไส้มันอยู่ลง
นางมาไว้
อืม
เออมาไว้น้อยมาไว้
Muốn lo thì lo ba
มาแม่
มาไว้
เราก็
hồi
ได้
มีมีสองคนเนาะ
เจ้าสู้ เข้าใจเจ้าก็
muốn lo thì bây giờ tôi
ขอบใจเด้อเด้อ
มาใจ
tôi có núng non nữa.
เออให้น้องกินเด้อเด้อ ผู้อยู่นอกกันบ่มา
อาย
กะเฮาเจ้าขนมมาสองถุงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะ
อืม
<laughs> อยู่นี่ก็มี
ในเฮายายนี่นะ อยู่หั่นก็มีอ่ะ
มีอันนั้นมันเอามาไว้ยายเลย
อ่าอันนี้ใบยายเนาะอันนี้
อืม
เอาใบยายเขาเจ้าเนาะ
ตัวไปกินอยู่ในนี่
ก็เนาะ เบิ่งเด้อเขาเจ้าเครื่องออกมาให้เบิ่ง
อืม
อ่าเป่าทมิดเนาะเนาะ
อืม
เอาใส่ เอาใส่แบบนี้มาเลยพอเครื่องมันหลายเนาะ
อืม
นี่รถทาง
อันนี้เป็น อันนี้เป็นปลาแห้งเนาะ
แห้ง
เออเอาไปสู่ลูกกินเนอะ
เจ็ เออเจ็ขัว
นะปลานี่ก่อนเนาะอืมแล้วก็ นี่ อันดับทำอิฐตัวนี้ อยู่ในนี่จะมีเนี่ยขนม ขนมซองทงเอาไปเด็กน้อยกินนะ เนี่ยก็จะมียาสีฟัน มีแฟบสบู่
ไม่
อ่าจะมีไม้สีฟันเกลือแป้งนัวเนาะ
อืมมีแต่นี่นะ
อ่าอยู่นี่เนาะ
หมด
เอาบุคคลออกมาเนาะป้าไปคนนั้น ก็จะมีเนี่ย น้ำมัน
น้ำมัน
เอาไว้ขวบพักขวบมีกินสองกล่อง
Ừ.
อ่า แล้วก็อยู่ในนี้อีก ในแม็กกี้เนาะ
Tôi tôi mà chỉ thôi tôi
สองปอง
อืม
cha
เคยกินอันเนี้ย
เคยกินเนาะ
ใส่ข้าวเจ้าเนาะ
เคยกินเนาะ
là để bắt tôi
ใส่ข้าวเจ้ากินกับแซ่บ
trong xe thì
<laughs> อืม และอันสุดท้ายตัวนี้เนาะ
เป็นเครื่องนุ่ง
อันนี้เป็นเครื่องนุ่งเนาะ
ừ.
อืม เบิ่งเนาะ
Đúng rồi.
โอ้ย นี่เครื่องนุ่งซื้อมาเป็นสุดเป็นสุดอันนี้ อันนี้ของ
ผู้ชาย
ผู้ชายเอานุ่งให้ลูกวะ
อืม
นุ่งเลยนุ่งให้ละนุ่งให้ลูกเลย
เออ这个没都拿钱的呢，
เออเสียไหม
哎，没都拿钱的，没都拿拿没都拿钱，没有太呢。
เออเสียไหมเนอะไอ้เนอะ
นานที่เตีย ที่เตียเนาะ
เสียไหมเบิ้ง
ไงพดอ่ะ
แม่นเอามัน
แม่นแล้ว
เออ
ตุย
แม่เนาะ
Ừ.
คนตี
<laughs>
Tôi
เห็นอยู่คลิปเลยซื้อ
mẹ tim một tôi lục tôi nhà cũng chê không có xem tay bố mình ngườiไปในหมู่ที่
บ่มีเงินไปไหนหมอ
เออ
อืม
หมอมันดวนดวนดวนเนาะจิตหมอ
เอาส่ง
แม่นเอาเลยเนาะ
รถจีนนะที่นู่น
แล้วก็อันนี้อีกชุดหนึ่งแน่นอนสองชุดได้เนาะ
อ้วนดี อืม
นี่นะเอาซื้อมาแขนสั้นหนึ่งแขนยาวหนึ่ง นี่
หาผู้น้อยนะ น้อยก็มู
คู่นี้เนาะ
อืม
เอานะนุ่ง
มาแล้วมาทั่วเนาะ
นุ่งเลย
บ่เนี่ยนี่เลย
เออ
ไอ้
mua
แล้ว
dùng
แล้วเมื่อกี้มานาได้เนาะ
ไปไปนุ่งอยู่พุ่นก็ได้ไปแก่เสียวก็นุ่ง
nã
ไป
rồi thầy
เดี๋ยวก็เสือก็
นุ่งเลยนะ
ก็เสือมานาเนาะนะ
นุ่งเลยจับส่งเลยเอา
nã nã rồi thầy đua
เมื่อ นาเก็บ
ไอ้อันต่อมา
เออหาผู้น้อยเนี่ย
นี่ ฮะเอาวันนี้นะเอานะ
อืม
นุ่งเลย
อืม
Nã
นุ่งเลย
นา
nã mà thầy đua mà thiệt
นาแต่ ที่น้องได้นะ นา ตัวนาแล้วยศไทยเนี่ย
nó tôi thương đây rồi
อืม และ
นี่ผู้ย้ายนี่
อันนี้ผู้ใหญ่เนาะ
อืม
ไอ้งามๆเลยเสียนะ
เอองาม
เสียมาเล็กน้อยเนาะ เอานะ
พอดีเออ
นุ่งเลยเอา
พอดี
นุ่งเลยนุ่งเสียไหม
เออ
โอ้ยจีนที่
นี่ของอาย
และอันนี้จะเป็นส่งเนาะเฮาซื้อมาให้อ่าอ้าย
Tôi tầm
อ้ายอ้ายหยังเอาเฮา ลืมแต่ว่าซื้อเพิ่
cái gì
นยากเนาะอ้ายจัวจื้อมันน่ะ
đâu rồi ta một thôi nó muộn đâu mà chị ta yêu
จัวสิ
จัวซื่อเนาะเนาะเอาเฮาลืมแต่อ้ายจัว
đâu
ซื่อ
ta một đâu nọ
อ่าเอื้อยเพิ่นชื่อจงอ่ะมัน เออ เนาะนี่อันนี้เป็นเสื้ออ้ายเด้อเสื้อเอาเลยอ้ายนุ่งเบิ่งแม่นบ่
นาเจียเพียงกัน
หมดแล้ว
Lo đâu rồi kia lòng nó ta một đâu nọ thôi.
เขาพูดว่าเอื่อยมาเนี่ย
อ่าเฮาเฮาบ่ได้ซื้อให้เอื้อยเพราะว่า
อืม
เฮาเฮาคิดว่าเอื้อยสิบ่มานะ
อืม บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเออ
เออมื้อ เจ้าเจ้ามื้อหน้าเฮาค่อยซื้อมาให้เนาะ
อะไร
Ừ.
แน่นี่ส่งสั้น
เออมันเป็นยังแหละ
Bố bên nha.
เอาเอาไว้เอาไว้อันนี้นะ
Hơi lú hơi phua sẽ tụi đây. Lú lây ấy.
ลูกหลานเนาะ
Ừ.
ลำบากก็เนาะ
Sa tù. Sa tù của bay.
มันยามในสามคนไปอยู่ที่ลูกคอย อยู่บักอ่าฮันดอยหั่น
อันนั้นเอาลูกกับเมียมาแล้วติ
ฮะ
อันลูกสามคนนั่นน่ะ
บ่ได้เด้อ
เอาเอาผัวเมียแล้วยังเถอะ
บ่ได้เด้อ
โอ้ไปอยู่นำเขาเจ้าเนาะ
อืมยาเป็น
ขวดเดียวกูเอาพวก
อ๋อ
ยาเป็น
ส่งขวดกูบ่ได้เอา มีส่งขวดรู้อ่ะ
แหมแล้วก็มีเกือบเนาะ มีผ้าบ่ เอามาเบิ่งดูตัดอันนี้เกือบผู้ใดนี่
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่นะผู้ผู้นั้นน่ะ
อืม
เออเบิ่งเขาจะตัดให้เกือบเด้อเนี่ยบ่มีเกือบเนี่ยบ่มีเกือบจักคนพี่น้องเบิ่งเนาะ
มีเกิด
บ่มีเนาะ
อืม
รู้เขาไปเอาพวกกู เงาหน้า
เนาะ
คืออัน
เอานางใส่เบิ่งดูแม่นบ่
โจสิ
ใส่เบิ่งดู
โอเคเท่นะ
ใช่เลย
อยู่เข้า
เนี่แต่กูเขา
นี่โจที่
แม่นเอาเลย
เดี๋ยวมั่วเหนียวมั่วมั่วเดี๋ยวฉันมั่วรอ
อ๋อแม่นเนาะ มักอันนั้นอะ
อืม
มัก
ดีแล้ว
อันนี้ค่ะผู้อันนุ่งเสื้อยาวเนี่ย
ผู้เนี้ย
อืม
เออเอานะ
โจเขาคิดเชื่อนะ
โอเคเท่
เออ
เออ
อันนี้เลย
นี่ผู้อันนุ่งเสื้อแดง
ยงชับเปลือ
ยงยง
thì chấp lờ á
ยงซับปลามันงามนะเอานะเออผู้นี้มีเกือบผู้นี้นะ
เออยงละเออยงอ่ะ เออ
ว่าจน đâu
เออเอา
งามแล้วเออ่
ใช
ยงละ ไหน
แล้วมาอยู่มาอีปัวอีปัวที่โต
จะเชียร์
อันนั้นมันผู้น้อยๆก็เปลี่ยนนะอันนี้ผู้ยาวเนี่ย
ฮะ
ใส่เลยบ่ได้เข้าเข้าตัวใดเข้าตัวนั้นเลย
อืมผู้ละเข้าพุ่นนะ
อืม
อันนี้โอ้ของหน่อยมันบ่ถึกเลย
เออน้อยๆนี่ของผู้นั้นนี่
错了这道
นี่นี่ผู้หนึงซ้ายนี่
ฮะ
อันนั้น <laughs> เปลี่ยน
ตัวตัวสีดำนั่นให้
你弄老多
เออหาผู้นั้น
อ่านั่งนั่งเจ้าอันนี้เจ้ายังไง
ตัวนั้นตัวนี้ ตัวนี้
โอ้โห
เดี๋ยวให้ที่เขาโม่ตั้งแต่เป๋าด้วย
<laughs> บ่ยังแต่
เออเอาตัวนี้ให้อันผู้น้อยนี่เออหาผู้ซ้ายนี่
เนี่ย
แล้ว
เออ
เออ
เออแม่นละ
เออ
ตีน้อยคือกัน
แต่ตีนตัวนี้ยาวกว่าตัวนั้นซ้ำ
你弄多了
ผู้นี้ใหญ่กว่าเนาะ
ยาแล้วค่อยเปลี่ยนเอา
ตีนตีนตีนยิง
ตีนนี่ใหญ่กว่าตัวนั้น
ผู้ชายนี่มันคนตุ้ยนะ
<laughs>
นี่นี่เกือบเกือบอายเนอะนี่เนอะ
ผมช่วยได้กับมัน
เจ้าน่ะ
ผู้ใส่นี่
เจ้า
เออดี
จะมาใช้ แต่เขาเขาไม่ได้ซื้อมาเอื่อยนะเขาเขาคิดว่าเอื่อยบ่มา
เป็นยัง
บ่มื้อนี้ก็มันหาบ่บอกเทบ่มาเที่ยว
เนาะ
เออเขาบอกว่าโอ้มื้อนี้เลยมันต้นเศร้าเลยเขาไปลุเนาะไปลุปลาเลยมันลุโทรมาโทรมาเขาหับใส่แล้วมัน
อ๋อ อ๋อ แน่อันนี้บวง หนึ่งโล
บ่บอกมา
บดกินเขา
เออ แล้วก็
ถ้วย
ถ้วยเนอะนะ
một chế che nhau mà tại yêu nó che mà thôi nhau để
เอ้ย แล้วก็ มีจานด้วยนะ จานด้วยเนาะ อืม
một chế che để phá rồi một tí
เป่าที หนึ่งเมื่อไป มาเมืองเป่าที่สองนี่เนาะมีอย่างเดียว
nó lú nó thứ ba rồi cũng một tí
โอเค นี่ มีหมีเด้อ
อืมเนาะ
มีมือมีหมีสองแก๊ส
ก็
แล้วก็ นี่ เกลือ
เพื่อนเออ
เออเกลือกินหนึ่งถุงไง
ทั้งไง
เฮ้ย
เข้าใจ
แล้วก็นี้มี ปลากระป๋อง
เขา
เคยกินบ่เนี่ย
กิน
นางน้องก็มักบ่นี่ มักอ่ะ
มักนะ
มัก แหมนี่แหละเนาะ
ต้องเก็บ
สองอันเนาะ
เกลือเป็งนัวอยู่ถุงนี้หมดเลย
แป้งแป้งนัวอยู่ในถุงนี่เนาะเอาบุคคลออกมา
ผงชูรส
อืมก็ได้
อืม ก็
ตาไปทิ้งเนี่ยโอ้
ปลื้มไหม
Tam đó
แต่是嘛，
mà nó vừa chỉ tao nè
但是我不还我我不 还还 要被 把这边来，
rồi bay u dùng xe
เออ
哎，天八刀哦。
เนาะ
ก็คือนั่นนี่อ้าย
ở đây nó nằm nó này vừa chỉ tao
ก็ พอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมา
dùng chay
เฮาก็เลยซื้อเครื่องนี้มาให้จะมีข้าวสารเนาะซองกระสอบ
thì nó vừa chỉ tao
มีหมีซองปลากระป๋องซองน้ำมันพืชซองแม็กกี้ซองแป้งนัวหนึ่งเกลือหนึ่งถุงใหญ่แล้วก็มีขนมซองถุง
อย่างละสองมันี
แล้วก็ม อันนี้นะแฟบ แฟบเนาะสามถุงแฟบพระซักเครื่องนี่นะ เอาซักเครื่องให้ลูกเนอะตะกี้เขาเห็นเครื่องพวกเปื้อนนะเนอะ
อืมอืม
ซักเครื่องให้ลูกแด้ แล้วก็มี ยาสีฟันสบู่เนาะไม้สีแก้วเนาะแล้วก็มี อ่าถ้วยจานบวงส่งเสื้อเกิบเนาะมาซื้อมานะ ก็คือมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมาก็คือมีป้าและลุงอยู่ทางกรุงเทพ เพิ่นส่งมาห้าพันห้าร้อยบาท เนาะ
อืม
เอาความจริงเพิ่นส่งมาเอาไว้สร้างเฮือนเฮาเด้เฮาก็เก็บไว้หั่นเนาะอันนี้เฮาก็บิดแบงเอามาซื้อเครื่องส่วนนี้ก่อน เนาะแล้วก็มีทางครอบครัวคำสิง อาอยู่ทาง ยู เอส เอ เพิ่นฝากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบดอล เนาะรวมก็คือมีสี่ล้านเจ็ดแสนสามห้าพัน เนาะแล้วก็เฮาไปซื้อเครื่องนี่มีข้าวสารมีหยังครบชุดส่งเสื้อ เกิบหยังต่างๆนี่ หมดไปสองล้านเก้าแสนสามสิบห้าพันกีบ ก็ยังเหลือเงินอยู่หนึ่งล้าน เจ็ดแสนเก้าสิบพันเอาบ่แม่นเนาะยังเหลืออยู่เฮาซื้อปลาแล้วเนาะ
อืม
ก็ยังเหลืออยู่หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่สิบพัน เนาะ อืม นี่ซ้ำนี่ ก็เฮา
ตาตัวเอง
เจ้าเงินมอบไปกับอ้ายเจ็ดแสนกับสี่สิบพันเด้อ เอาไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น
เนาะ
เวลาลูกบ่สบายบ่เนาะแล้วก็เขาก็เอาลูกไปห้องหมอไปอย่างแน่
อืม
เนาะ
下下省，
เข้าใจ
อืม
嗯，下省，下省不要叫。
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแสนสี่สิบพันเนาะพี่น้องเนาะ
สี่สิบ สี่สิบเมีย
ก็คือเงินเพิ่นเรือน หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่สิบพัน
อืม
แต่ว่าเขาจะมอบเงินให้เพิ่นหนึ่งเจ็ดแสนห้าสิบเนาะ
เนาะ
เหลือหนึ่งล้านนั้นเขาก็จะไว้สมทบ อ่าบางทีอาจจะได้สร้างเฮือนเนาะ
เนาะ
ถ้าหากว่าบ่ได้สร้างเฮือนเขาก็ค่อยมามอบให้อ้าย
เนาะ
เนาะ อ่าอันนี้เป็นเงินอยู่เจ็ดแสนห้าสิบพันเนาะ
จำตัว
เอาไว้
là chỉ lúc ấy mà
ใจ
เจ้าเจ้าเอา เอาไว้เลย
nó chỉ nhỏ đi
แน่ อันน่ะดีใจบ่ที่ว่ามีคนมาช่วยน่ะ
จำหมด
ดีใจอืมมันก็มา
ดีใจเนาะเอื้อยดีใจบ่
เออ
ช่วยกันแน่
ดีใจเนาะ
ทุกยัดแน่บ่ได้เขากินแน่มัน
อืม
มาช่วยนี่ก็ดีใจเข้าใจ
ไปให้ให้
เออ
แล้ว
bộ đây
อืม
อ้ายขอบใจเพิ่นอยู่พุ่นนะ
อ่า
ừ
เข้าใจ
อ้ายเอื้อยขอบใจเพิ่นนะ
ใจไปอีกเออเข้าใจ
เข้าใจ
น้อยน้อยอัวขอบใจอยู่พุ่นนะ
เข้าใจแล้วเร็ว
เข้าใจ
ขอบใจไว้นะ
เข้าใจ
นะขอบใจอยู่พุ่นนะ
我做เนี่ย
โอ้ขอบใจไหม
ขอบใจเนี่ย
อีบ้านมันตัวตัวเป๊มา
พุ่นเฮ็ดอยู่พุ่นเฮ็ดอยู่พุ่นอยู่พุ่นขอบใจเด้อ
เข้าใจ
我เต้เอาไปส่ง
นะ
เข้าใจ
ที่จิตโต
นะขอบใจเพิ่นนะ
用写用就
เอ อนะ
多ใจ
กะ
แล้วจีรู้มาแล้วจีป้า
แนวนั้นล่ะเด้ออ้ายเด้อบ่ซั่นก็เฮาก็จะได้มอบทุกสิ่งทุกอย่างนี่ให้อ้ายเอาไว้สู่ลูกกินนั่นน่ะนะ
เนาะ อืม อืม
สู่ลูกหลานลูกเต้ากิน
ใจ อืม
เนาะเบิ่งเด็กน้อยพี่น้องอ้าย
อืม
เฮือนเฮาน่ะ อ้ายก็สิมีแผนสิแปลงเฮือนไหมอ่ะ
โอ้ก็อยากแต่งแต่ว่า คือ ว่ามันอยากแต่งแต่ว่าบ่ได้เขากินผมบ่มีเงินอันซื้ออันยาให้อันกะซี่เฮาแต่ว่าบ่ได้เงิน
อืม
อืมเป็น ว่า อัน ยาอันนี้ผมบ่กินบ่ได้ ว่าก็
อ๋อ
ยักเอ้บ่ได้เขากินบ่มีหยังเลย
สมมุติซื้อสังกะสี
ทุกยักเลย
ซุมื้อนี่ก็ไปหาข้าวมาให้ลูกกินก็ยังบ่ทันเนาะ
อ่านั่นแหละ
อ๋อ แน่อันอ่างเป็นถ้วยเป็นอย่างนี้เฮาใส่แล้วเฮาก็ไปล้างเนะ ล้างทำความสะอาดที่เป็นเสื้อผ้าก็เก็บเมี้ยน ให้เป็นระเบียบเนะอันในเคลื่อนนอกมาตะกี้เห็นอ้ายเท้าเขาอยู่หั่นน่ะอันแองมันจะดำๆมันน่ะ
เจ้า
เฮาล้างสะอาดเนะมันจึงบ่เป็นพยาธินะ
เจ้า
อืมถ้าว่าเฮากินอยู่สะอาดก็มันก็
อืม
บ่เป็นหยังลูกเต้าเนาะก็แข็งแรงเนาะ
อืม อืม
อ่าโอเคว่าซั่นเฮาจะได้ขอตัวกลับกันนะ
เออ
อืม
เป็น
นะก็สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวลีก็ต้องขอขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาเนาะก็คือทางป้าลุงอยู่ทางกรุงเทพและทางที่สองก็คือทางครอบครัวคำสิงเนาะอ่าอยู่ทาง ยู เอส เอ เพิ่นฝากมาให้เฮาเป็นสะพานบุญให้ในครั้งนี้ก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแห้งปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอ่าขอให้ อ่าท่านแล้วก็ครอบครัวของท่านอ่าหมดทุกคนเนาะจงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขอให้ร่ำขอให้รวยเนาะสาธุ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บาวลี่ก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนอ่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะอ่าบาวลี่จะได้ลาท่านผู้ชมไปพร้อมกับครอบครัวของเพิ่นเนาะสบายดี
ดี
อ่าสบายดีเพิ่นเด้อ
สบายดี
อ่า